ครับสวัสดีครับมื้อนี้มารีวิวนะครับโรตารี่สองเมตรยี่สิบห้านะครับ ของนาซานะครับ หัวเกียร์ใหญ่นะครับบริษัทศิริวัฒนาโลหะกิจนะครับ นะครับ สองเมตรยี่สิบนะครับ ตอนนี้มีจำนวนจำกัดครับอ่า เป็นของใหม่ครับแกะกล่องครับมีย้อยปันให้ครบนะครับ ราคา ราคาอยู่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนะครับ ราคาต่อรองได้ครับหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท ครับผู้ใดสนใจก็แวะเข้ามาเบิ่งก่อนได้ครับ อ่าสินค้าอยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์เด้อ ภูมินทร์แทรกเตอร์ครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ ราคาหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนะครับจัดโปรโมชั่นเลยครับกระหน่ำลดกระหน่ำครับช่วงนี้ ครับ อ่าผู้ใดสนใจนะครับโทรสอบถามได้ครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ นี่ครับเป็นโรตารี่นะครับ อาร์ ที สอง สอง ห้า เอ็น พี นะครับ แวะเข้ามาเบิ่งได้ครับผู้ใดสนใจแวะเข้ามาเบิ่งได้ครับมีราคาพิเศษครับรับเองลดให้อีกนะครับ โอเคครับฝากกดติดตาม